ครูยุ้ยนะคะ digital marketing สอนการตลาดออนไลน์ และรับออกแบบเบอร์มงคลนะคะ พาทุกคนสำเร็จได้ง่ายๆ ด้วยแค่เปลี่ยนคลื่นพลังงานนะคะ วันนี้ครูยุ้ยมาบอกข่าวดีนะคะ กับทุกคนเลยที่เคยร่วมบุญกันมาตลอดต่อเนื่องเลยนะคะ ทุกเดือนมิถุนาซึ่งจะครบรอบคล้ายวันเกิดของครูยุ้ยนะคะ ซึ่งครูยุ้ยได้ทำแบบนี้มาตลอดต่อเนื่องโดยการพิมพ์หนังสือธรรมะนะคะ แจกกับทางสำนักพิมพ์เรียงเชียงมาเป็นเวลาเนิ่นนานนะคะ เพราะฉะนั้นก็มาถึงอีกครั้งหนึ่งในบรรบรรจบนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยมาบอกข่าวดีค่ะ โดยการใช้กระบอกเสียงโดยการแชร์บอกบุญนะคะ ว่าถ้าใครสนใจอยากจะสร้างนะคะ หนังสือธรรมะร่วมอนุโมทนากับครูยุ้ยได้เลย ตามจิตศรัทธานะคะทุกคน แต่ถ้าใครมีความประสงค์อยากจะทำเป็นเล่มๆ ก็ทักนะคะ รายละเอียดชื่อพร้อมนามสกุลนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีปัจจัยก็แค่สาธุอนุโมทนาก็ได้บุญเฉกเช่นเดียวกันนะคะ ปีนี้คุยตั้งใจก็จะส่งต่อไปที่ทางวัดโคราชนะคะ ตัวคุยเองนะคะ ก็แล้วแต่แต่ละปีว่าจะพิมพ์หนังสือธรรมะใหญ่หรือเล็กนะคะ ซึ่งปีที่แล้วเป็นหนังสือเล่มใหญ่เหมาะกับคนที่ผู้สูงอายุในการอ่าน ปีนี้ก็เช็คเช่นเดียวกัน เราเห็นถึงความประสงค์ว่าผลตอบรับจากปีที่แล้วนะคะ ก็เลยทำหนังสือเล่มเดิมนะคะ ก็คือหนังสือธรรมะนะคะ มันจะเป็นเล่มใหญ่ๆมากๆนะคะ ตกประมาณเอ่อเดี๋ยวเช็ครายละเอียดกับทางแอดมินอีกหนึ่งรอบนะคะ แต่ทีนี้วันนี้คุยก็เลยตั้งใจว่าอยากจะเป็นการแชร์บอกบุญกับทุกคน ถ้าใครไม่ได้มีมีงบไม่ได้มีอะไรก็แค่สาธุอนุโมทนาก็เช็คเช่นเดียวกัน แต่ถ้าใครมีความประสงค์แล้วจิตมีคลื่นของแห่งบุญ แล้วไม่วิตกกังวลทำมาแล้วก็แบบโฟสบายสบายจิตสบายใจ สิ่งนั้นคือค่อยมาร่วมบุญกัน แต่ไม่เป็นไรสำหรับคนที่มาฟังคลิปนี้แล้วแชร์ออกไปก็ได้บุญเช็คเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคลิปนี้ตั้งใจมาบอกสะพานบุญนะคะ ปกติแล้วคุยก็จะทำคนเดียว แต่เนื่องจากพระสงฆ์นะคะ ได้บอกว่าการที่เราบอกบุญ ส่วนคนจะทำหรือไม่ทำอันเนี้ยมันก็แล้วแต่เขา เพราะยังไงคุยก็ตั้งจิตปรารถนาที่จะทำแบบนี้ปีละหนึ่งครั้งนะคะ ทุกคนคะ เพราะฉะนั้นใครที่ฟังคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์สร้างสะพานบุญและบอกบุญต่อหาเพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ